สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุน โดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า
สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลงสองเวลานะครับ ช่วงที่หนึ่งเวลาแปดนาฬิกา ช่วงที่สองเวลาสิบสองนาฬิกาสิบห้านาที
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
เทคนิควิธีการควบคุมค้อนสายฟ้าทำลายสวรรค์นี้เรียกว่าค้อนดาวตก มันเป็นหนึ่งในวิธีใช้อาวุธลับของถังซาน มันจะสมบูรณ์แบบที่จะแสดงในสภาพแวดล้อมนี้ในเวลานี้ ภายใต้อิทธิพลของค้อนสายฟ้าทำลายสวรรค์ ความหนาแน่นของลำแสงไฟ อันดุเดือดที่โจมตีถังซานลดลงตามธรรมชาติ ความสามารถในการคุกคามร่างกายของคู่ต่อสู้และโจมตีศัตรูจะต้องช่วยเขา ซึ่งทำให้ถังซานหายใจได้ง่ายขึ้น แต่สิ่งที่ถังซานต้องยอมรับก็คือสายเลือดดอกทานตะวันของอีกฝ่าย มีพลังมหาศาลจริงๆและอุณหภูมิสูงจงทำให้เสื้อผ้าและผมของเขามีกลิ่นไหม้ พิษไฟยังคงกัดกร่อนเข้าสู่ร่างกายของเขา ถ้าไม่ใช่เพราะสองพลังหยินและพลังหยางที่แก้ไขมันได้ แม้แต่แสงไรเกอร์ก็ไม่สามารถปิดกั้นมันได้อย่างสมบูรณ์ นี่คือสายเลือดระดับที่หนึ่งที่ทรงพลังอย่างแท้จริง และในบรรดาสายเลือดที่หลากหลายของถังซาน ไม่มีอะไรที่จะยับยั้งมันได้ มีเพียงพลังหยินและพลังหยางเท่านั้นที่สามารถแก้ไขได้ในระดับหนึ่ง แต่พลังหยินและพลังหยางในปัจจุบันของเขายังห่างไกลจากความแข็งแกร่งเพียงพอ เมื่อเปรียบเทียบกับเปลวไฟลุกโชนของสายเลือดระดับที่หนึ่งอันบริสุทธิ์นี้ ยังคงมีช่องว่างขนาดใหญ่ ค้อนสายฟ้าทำลายสวรรค์อยู่ยงคงกระพันภายใต้การใช้เทคนิคค้อนดาวตก ถังซานเองก็พยายามอย่างเต็มที่ที่จะหลบการโจมตีของคู่ต่อสู้ ในขณะที่ใช้ค้อนสายฟ้าทำลายสวรรค์เพื่อโจมตีคู่ต่อสู้ตราบใดที่มันถูกโจมตีด้วยค้อนสายฟ้าทำลายสวรรค์ดอกทานตะวันจะเสียหายหลังจากนั้นไม่กี่ครั้ง ฝ่ายตรงข้ามก็ได้เรียนรู้บทเรียน เถาวัลย์ไม่อยู่กับที่อีกต่อไป แต่เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว หลบในระดับหนึ่งและในเวลาเดียวกันก็เปิดฉากโจมตี และการโจมตีด้วยค้อนสายฟ้าทำลายสวรรค์ไม่สามารถที่จะโจมตีมันได้อีกต่อไป แต่ทว่าการโจมตีของศัตรูก็ไร้ประโยชน์ เมื่อโจมตีไปที่ถังซาน ถังซานสามารถเคลื่อนที่ดุจเงาพรายและหลบได้ หลังจากได้รับการแก้ไขแล้ว ค้อนสายฟ้าทำลายสวรรค์ก็ไม่มีปัญหาอะไร ผลกระทบในการสะท้อนของแสงไรเกอร์มีบทบาทสำคัญในเวลานี้ถังซานไม่กล้าที่จะกลืนกินการโจมตีที่รุนแรงนี้เข้าไปในร่างกายของเขามากเกินไป และร่างกายของถังซานก็อาจจะทนไม่ไหวก็ได้ การสะท้อนกลับมีประสิทธิภาพมากกว่าการกลืนกินในเวลานี้ มันสามารถป้องกันเขาได้ตลอดเวลาและขับไล่การโจมตีของคู่ต่อสู้เมื่อเขาหลบหลีกได้ยาก มันน่าขยะแขยงมากท่านพ่อ และมันก็ร้อนมากด้วย ตอนที่ถังซานต่อสู้อย่างขมขื่นและกลืนกินคู่ต่อสู้อย่างต่อเนื่องทันใดนั้นเสียงที่ละเอียดอ่อนก็ดังขึ้นในใจของเขา ถังซานตกตะลึง นี่คือ จริงๆ เจ้าตื่นแล้วงั้นเหรอ ถังซานร้องออกมาโดยไม่รู้ตัว ในทะเลแห่งจิตวิญญาณในเวลาเดียวกัน หัวใจของเขาก็เต้นรัวและเขาก็ถูกลำแสงไฟโจมตีไม่ว่าเขาจะปิดกั้นมันไว้ก็ตาม แรงผลักยังคงผลักดันเขาให้พัดปลิวไป จริงๆมาจากภูเขาคิตันของจักรพรรดิปีศาจคิตันผู้ยิ่งใหญ่ ถังซานมักจะกังวลเกี่ยวกับชีวิตเล็กๆน้อยๆนี้มาโดยตลอด เพราะเขาไม่รู้ว่าจริงๆจะเป็นอย่างไร เมื่อจริงๆฟักออกมาเป็นครั้งแรกอาจกล่าวได้ว่า เธอคือผู้ช่วยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในการช่วยให้เขาสร้างเขตแดนสองขั้ว ความดีและความชั่ว แต่ทว่าความสัมพันธ์ระหว่างสาวน้อยคนนี้กับจักรพรรดิคิตันคืออะไร ทำไมต้องฝากตัวนี้ไว้กับเขาด้วย เขาระมัดระวังอยู่เสมอและเขาก็เกรงว่าจักรพรรดิปีศาจคิตัน ซึ่งเป็นจักรพรรดิปีศาจระดับที่หนึ่งจะเป็นอันตรายต่อเขา จริงๆ ปรับไปตั้งแต่นั้นมา เขาจะไม่แปลกใจได้อย่างไรเมื่อจู่ๆเธอก็พูด แต่ในขณะนี้ผนึกที่จริงๆติดอยู่ก็สว่างขึ้น ราวกับคิดตันใสก็ส่องแสงขึ้นมา จากนั้นถังซานก็มีความรู้สึกแปลกๆมาก และบริเวณโดยรอบก็บิดเบี้ยวแสงก็หนักมาก มันชัดเจนขึ้นและจากนั้นเขาก็รู้สึกถึงสายเลือดที่ไหลอยู่ในร่างของคู่ต่อสู้ในเผ่าพันธุ์ดอกไม้ทานตะวัน ในบรรดาเถาวัลย์ดอกไม้ทานตะวันจำนวนมาก มีเถาวัลย์ซ่อนอยู่ภายในซึ่งปล่อยพลังการยิงอนุชน อาจฉีดพลังงานจำนวนมากไปยังเถาวัลย์ดอกทานตะวันอื่นๆที่อยู่รอบๆ และปล่อยมันผ่านดอกทานตะวันเพื่อโจมตี นี่คือมันสะท้อนถึงสถานะสายเลือดและตำแหน่งหลักของคู่ต่อสู้หรือไม่ ถังซานมีประสบการณ์การต่อสู้มากมายแน่นอนว่าเขาจะไม่ปล่อยโอกาสดังกล่าวไป ค้อนสายฟ้าทำลายสวรรค์ก็ยิงออกไปในทันทีและด้วยพลังเต็มกำลังของแสงไรเกอร์ มันมุ่งหน้าตรงไปยังแกนกลางของสายเลือดของคู่ต่อสู้ทันทีทันใดนั้นราวกับว่าพวกมันถูกกระตุ้น เถาวัลย์ดอกทานตะวันจำนวนมากก็หดตัวลงอย่างรวดเร็วและปกป้องไว้รอบๆแกนกลาง ดอกทานตะวันจำนวนมากพ่นลำแสงไฟพร้อมกันมุ่งหน้าตรงไปยังค้อนสายฟ้าทำลายสวรรค์ เขาไม่สนใจที่จะโจมตีถังซานอีกต่อไป ซึ่งลดความกดดันของถังซานลงอย่างมากในทันที ท่านพ่อจัดการมันซะ เสียงของจริงๆดังขึ้นอีกครั้งและผนึกคริสตัลที่ส่องแสงก็สว่างขึ้นอีกครั้ง ทำให้ถังซานสังเกตได้อย่างชัดเจนว่าแกนกลางของเผ่าพันธุ์ดอกทานตะวันกำลังเปลี่ยนตำแหน่งอย่างรวดเร็ว เจ้ายังอยากจะหนีอยู่อีกงั้นเหรอ หน้าไม้จูเก๋อเริ่มต้นอีกครั้งคราวนี้มันเต็มไปด้วยลูกธนูและยังคงได้รับความช่วยเหลือจากสายเลือดอินทรีปีกทอง และลูกธนูก็ถูกยิงออกไปทีละลูกครอบคลุมแกนกลางของคู่ต่อสู้โดยตรงในเวลาเดียวกันถังซาน ก็ใช้จักรพรรดิย่างเงินครามดึงค้อนสายฟ้าทำลายสวรรค์กลับมาคราวนี้เขาเก็บเถาวัลย์ออกไปทันทีหลังจากตกลงไปในมือของเขาถังซานก็โยนมันออกไป วาดส่วนโค้งขึ้นไปในอากาศแต่มันเต็มไปด้วยพลังระเบิดนี่คือความสามารถของแสงสีทองไรเกอร์พลังแห่งการสะท้อนกลับลำแสงไฟกากบาทพยายามสกัดกั้นลูกธนูหน้าไม้แต่ทว่าลูกธนูของถังซานได้รับการพัฒนาด้วยสายเลือดของอินทรีปีกทองพวกมันเร็วมากจนพวกมันสามารถที่จะหลบไปก่อนที่ลำแสงไฟจะมาถึงตัวพวกมัน มันเข้าไปในเถาวัลย์ทานตะวันมากมาย มีเสียงกรีดร้องตามมาและพลังการยิงที่ลุกโชนก็ลดลงอย่างมาก ค้อนสายฟ้าทำลายสวรรค์อยู่ที่นี่โดยพลังแห่งการสะท้อนกลับเพื่อเบี่ยงเบนลำแสงไฟจำนวนมากที่โจมตีเขาทีละคนและพุ่งตรงไปที่แกนกลางของมัน ภูตวิญญาณดอกไม้ทานตะวันที่ดุร้ายเป็นภูตวิญญาณที่แข็งแกร่งที่สุดในการโจมตีและอ่อนแอในการป้องกัน สู่ลำแสงไฟหยางที่แข็งแกร่งมันทรงพลังมากเมื่อเราตกลงไปเราจะถูกเผาไหม้เท่านั้นแต่ทว่าเมื่อแก่นแท้ของมันถูกโจมตีมันก็เป็นสิ่งที่มันน่ากลัวมากที่สุดเช่นกัน มีเสียงระเบิดดังขึ้นเถาวัลย์ทานตะวันจำนวนมากแตกเป็นเสียงเสียงและไฟที่ลุกโชนกลายเป็นเสียงซากจำนวนนับไม่ถ้วนและระเบิดขึ้นในอากาศเหมือนระเบิดกระทันหันปริมาณฝนและแสงอยู่ในระดับปานกลาง ดอกทานตะวันจำนวนมากเหี่ยวเฉาไปทีละดอกและเถาวัลย์ ก็หดตัวลงอย่างรวดเร็วถังซานจึงสังเกตเห็นว่าเวทีการแข่งขันทั้งหมดเต็มด้วยรูพรุนโดยมีรูที่ถูกไฟไหม้จำนวนมากและมันก็ถูกไหม้เกรียมจนหมดข้ายอมแพ้เสียงที่ค่อนข้างช่วยไม่ได้ดังขึ้นฝั่งตรงข้ามมีเถาวัลย์จำนวนมากอัดแน่นอยู่ภายใน เขาภูตวิญญาณดอกทานตะวันก่อนหน้านี้ปรากฏขึ้นอีกครั้งต่อหน้าถังซาน และเถาวัลย์ดอกทานตะวันทั้งหมดก็หายไปเช่นกันแต่ในเวลานี้ใบหน้าของมันก็ซีดมากแล้วและยังคงถือค้อนสายฟ้าทำลายสวรรค์ของถังซานอยู่ในมือจากภายนอกยังไม่ชัดเจนว่ามันได้รับบาดเจ็บสาหัสเพียงใดแต่รัศมีของมันลดลงไปอย่างมาก สภาพปัจจุบันของถังซานก็ดูไม่ดีเช่นกัน เสื้อผ้าและผมของเขาถูกไฟไหม้ไปหลายจุดและเขาหายใจหอบอย่างหนักทุกลมหายใจมาพร้อมกับอากาศร้อนซึ่งแสดงให้เห็นว่าเปลวไฟของคู่ต่อสู้เมื่อกี้นี้รุนแรงแค่ไหน หากไม่ได้รับความช่วยเหลืออย่างทันท่วงทีจากจริงๆ ถังซานก็พร้อมที่จะใช้เขตแดนสองขั้วความดีและความชั่วเพียงแต่ใช้เขตแดนสองขั้วเท่านั้นเขาจึงมั่นใจในการเอาชนะศัตรูได้ คู่ต่อสู้คนนี้แข็งแกร่งเกินไปจริงๆเจ้าบอกได้ไหมว่าค้อนของเจ้าทำมาจากวัสดุอะไร เสียงของคู่ต่อสู้ของเขาดังไพเราะมากเขามองดูค้อนสายฟ้าทำลายสวรรค์ในมือด้วยแววตาตกตะลึง ถังซานส่ายหัวแน่นอนว่าเขาไม่สามารถให้คนอื่นรู้ความลับของค้อนเหล็กไฟสวรรค์ของเขาได้ ข้าสามารถแลกเปลี่ยนกับเจ้าได้เจ้าบอกมาสิว่าเจ้าต้องการเท่าไหร่หากเจ้ายินดีที่จะขายมันข้าสามารถให้ราคาที่สูงแก่เจ้าได้ ผู้ต่อสู้ของเขาพูดด้วยความกระตือรือร้นอย่างเห็นได้ชัด มุมปากของถังซานกระตุกเมื่อคิดกับตัวเอง จักรพรรดิเทียนหยางเทียนจริงของเจ้าถึงกับจะขายดอกไม้เทียนหยางของเขาเองแล้วเจ้าจะมีเงินสักเท่าไหร่ เจ้าสามารถซื้อมาได้จริงๆงั้นเหรอนี่ถือได้ว่าเป็นอาวุธระดับพระเจ้าถังซานพูด งั้นเหรอนั่นเองที่คู่ต่อสู้เงียบไปสักพักเขาเกาหัวแล้วพูดว่าถ้าอย่างนั้นเจ้าช่วยให้ข้อมูลติดต่อของเจ้ากับข้าได้ไหมแล้วข้าจะมาหาเจ้าเมื่อข้ากลับไปแล้ว ข้าจะลงแข่งขันที่นี่เร็วๆนี้ทั้งแบบคู่และแบบเดี่ยวเจ้าสามารถมาหาข้าได้เลยถังซานพูดตกลงเอาละเอาของเจ้ากลับคืนไป ขณะที่เขาพูดคู่ต่อสู้ของถังซานก็โยนค้อนสายฟ้าทำลายสวรรค์กลับไปหาถังซานด้วยสีหน้าไม่ค่อยเต็มใจ ดูเหมือนเขาจะไม่เสียใจกับการพ่ายแพ้แต่เขาเต็มไปด้วยความสนใจค้อนสายฟ้าทำลายสวรรค์ของถังซาน แต่ทว่าเจ้ารู้ได้ยังไงว่าหัวใจหยางของข้าอยู่ที่ไหนมันไม่น่าจะเป็นไปได้เลยข้าถามตัวเองว่าข้าซ่อนไว้อย่างดีมันเป็นไปไม่ได้ที่จะค้นพบด้วยพลังจิตและแม้แต่จิตสำนึกพระเจ้าก็ยังคงสับสน เจ้าทำมันได้อย่างไร เจ้าเชื่อไหมเมื่อข้าบอกว่าข้าเป็นคนโชคดี ถังซานพูดอย่างช่วยไม่ได้อีกฝ่ายมีคำถามค่อนข้างมากแต่ผู้ชายคนนี้แข็งแกร่งจริงๆเขายังคงรู้สึกเหมือนข้างในของเขากำลังลุกไหม้ถ้าไม่ใช่เพราะการควบคุมพลังหยินและพลังหยางเขาอาจจะทนไม่ไหวมานานแล้วในอนาคตเมื่อเผชิญหน้ากับเผ่าพันธุ์ดอกไม้ทานตะวันเขาจะต้องโจมตีเร็วๆที่สุดเขาจะไม่สามารถปล่อยให้คู่ต่อสู้ปลูกดอกไม้ทานตะวันได้ทั้งหมดไม่เช่นนั้นมันจะยากเกินไปที่จะต่อสู้ ข้าไม่เชื่อแต่ทว่ามันดูเป็นไปได้นอกจากโชคแล้วดูเหมือนจะไม่มีคำอธิบายใดๆเอาละเอาละแล้วข้าจะกลับมาหาเจ้าว่าแต่ว่าเจ้าชื่ออะไร ข้ามีชื่อว่าซูร่าถังซานพูด เกมได้จบลงแล้วและเขาก็กำลังจะลงไป กรรมการที่ฟังมานานแล้วก็พูดขึ้นว่า อันดับที่หกของกลุ่มที่สามชนะ เขาชนะคู่ต่อสู้ของเขาจริงๆ แล้วเจอกันใหม่นะซูร่า ข้าจะกลับไปตั้งใจฝึกฝนให้ดี เขาพึมพำในปากก่อนจะลงจากเวทีการแข่งขัน ถังซานเดินออกจากเวทีการแข่งขัน ร่างกายของเขาอ่อนแอมากและความร้อนในร่างกายของเขาก็ทำให้เขาไม่สบายตัวจริงๆ เขาหยิบเสื้อผ้าชิ้นใหม่ออกมาสวมให้ตัวเอง โชคดีที่เขามีหน้ากากปิดอยู่ไม่เช่นนั้น มันจะดูน่าเกลียดเกินไปต่อหน้าเหมยกงเจอ เผ่าพันธุ์ดอกไม้ทานตะวันเป็นเผ่าพันธุ์ที่ทรงพลังจริงๆ ถ้าไม่ใช่เพราะความช่วยเหลือของจริงๆ ถ้าเขาต้องการเอาชนะมันในวันนี้ โดยไม่ใช้จิตสำนึกทางจิตวิญญาณของเขา เขาอาจจะต้องเปิดเผยความสามารถของเขามากกว่านี้ หลายๆสิ่งที่เขาต้องการซ่อนไม่สามารถที่จะซ่อนได้ แต่ทว่าจากการต่อสู้ในวันนี้กับเผ่าพันธุ์ภูตวิญญาณดอกไม้ทานตะวัน เขายังได้เรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเผ่าพันธุ์ภูตวิญญาณอีกด้วย ความสามารถของเผ่าพันธุ์ภูตวิญญาณดอกทานตะวันสามารถยับยั้งธาตุอวกาศได้ดังนั้น แม้แต่เหมยกงจือก็อาจไม่สามารถต่อสู้กับพวกเขาได้แต่ทว่าไม่ใช่ว่าจะไม่มีวิธียับยั้งพวกเขา แม้ว่าเผ่าพันธุ์นี้จะมีความสามารถที่แข็งแกร่ง แต่การป้องกันตัวเองของพวกมันก็ไม่ได้สูงเกินไป พวกมันพึ่งพาลำแสงดอกทานตะวันที่ลุกโชติช่วงในการโจมตีแทนการป้องกัน หากพวกเขาเจอคู่ต่อสู้ที่มีความเร็วสูงและมีพลังระเบิดสูง คู่ต่อสู้ของพวกเขาสามารถเอาชนะพวกเขาได้อย่างรวดเร็ว โดยใช้เวลาสั้นที่สุดโดยมีความเสี่ยงที่จะถูกไฟเผา แต่ทว่าคู่ต่อสู้ของพวกเขาจะมีโอกาสได้รับชัยชนะอย่างรวดเร็วแน่นอนว่านี่ไม่ใช่งานง่ายเลย ท้ายสุดแล้ว พลังโจมตีของเผ่าพันธุ์ภูตวิญญาณดอกไม้ทานตะวันนั้นรุนแรงมาก จนควรจะอยู่ในระดับสูงสุดในบรรดาเผ่าพันธุ์ภูตวิญญาณทั้งหมด ชัยชนะครั้งนี้ยังทำให้เกิดความโกลาหลในที่นั่งผู้ชม และที่นั่ง วี ไอ พี ที่น่าตกใจที่สุดคือมีเพียงขุนนางราชวงศ์ระดับสูงเหล่านี้เท่านั้นที่รู้มากขึ้นเกี่ยวกับความแข็งแกร่งของผู้เล่นดาวเด่นของเผ่าพันธุ์ทานตะวัน เขาเป็นหนึ่งในผู้นำของเผ่าพันธุ์ทานตะวันรุ่นใหม่ ได้เป็นทายาทสายตรงของจักรพรรดิเทียนหยางเทียนจริง เขายังเป็นหนึ่งในสิบผู้สืบทอดตำแหน่งสูงสุดของพระราชวังเทียนหยางในอนาคตอีกด้วย แต่เขาแพ้รอบที่สองในการแข่งขัน และเขายังคงพ่ายแพ้ต่อมนุษย์อีกด้วย และดูเหมือนว่ามนุษย์คนนี้ไม่มีความสามารถที่แข็งแกร่งเป็นพิเศษ เขาใช้แค่วงเวทและอาวุธแปลกๆ สิ่งเดียวที่ดูพิเศษนิดหน่อยคือค้อนที่ไม่กลัวลำแสงไฟของดอกทานตะวันเลย และเขาก็สามารถที่จะเอาชนะผู้นำของเผ่าพันธุ์ภูตวิญญาณ ดอกไม้ทานตะวัน
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ